เรียบร้อยค่ะ เข็มที่สอง กดวัคซีนเรียบร้อยนะคะ ก็ก็จะได้ card มาเหมือนกับครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะเขียนให้ว่าเราเอ่อฉีดเมื่อไหร่ยังไง แล้วก็ยังไงก็เก็บ card มานะคะ ส่วนเกดหาไม่เจอเขาก็เลยให้ใหม่มา ก็เอาเป็นว่าเอ่อนะคะเขาก็มีโบรชัวร์ให้อะไรให้เนาะ ครั้งที่สองก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเหมือนครั้งแรก ครั้งแรกนี่ตื่นเต้นสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ ครั้งนี้ก็เป็นโดสที่สองแล้วก็ห่างกัน ยี่สิบเอ็ด วัน ซึ่งเดี๋ยวนะเดินหน้านิดนึงแล้วกันค่ะ คันข้างหลังเขาก็กำลังจะมา ตอนนี้เขาก็ในระหว่างรอสำหรับ สิบห้า นาที ในระหว่างรอสำหรับ สิบห้า นาทีนะคะ เขาจะดูว่าเรามีผลอะไรหรือเปล่า ปกติแล้วเขาจะให้ดับเครื่องแต่ว่า โอ้โห ตอนนี้มาตอนบ่ายร้อนมาก อย่างอย่างที่เกดบอกนะคะว่า เป็นเข็มที่สองสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดนะคะ ก็เข้ามาในเว็บไซต์เนาะ เดี๋ยวเกดจะโพสต์มาในลิงก์ว่าเว็บไซต์อะไร แล้วก็เข้ามา จองนะคะ ก็จะมีเข็มที่หนึ่ง แล้วเขาก็จะให้จองเข็มที่สองต่อเลย นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไฟเซอร์เนี่ยก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด วัน ถ้าเป็นโมเดอร์นาก็ ยี่สิบแปด วันนะคะ ก็ แล้วก็ เจ เจ ก็แค่เข็มเดียว อันนั้นก็ลองดูยังไง เพราะว่าเกดยังไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับ จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะคะ ก็เข็มเดียว หลายคนก็จะชอบ ส่วนอาการสำหรับเข็มแรกของเกดก็ไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่า เอ่อ เกดฉีดแล้วเนี่ย เกดก็จะเอ็กซ์ไซส์แขนเลย นิดนึงเบาๆนะคะ เอ็กซ์ไซส์เลย บางคนก็ประคบเย็น แล้วต่อจากนั้นก็ประคบร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนั้นนี่เกดไม่ ไม่ได้ทำนะคะ แต่ว่าตอนที่ฉีด flu เนี่ย เกดประคบเย็น แล้วก็เอ็กซ์ไซส์เบาๆ เช้าขึ้นมาก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก แล้ววันรุ่งขึ้นก็หาย ก็เหมือนกันกับเข็มแรกก็เหมือนกันนะคะ สำหรับเข็มที่สอง ตอนนี้ก็ไม่ค่อยกลัวเหมือนเข็มแรก แต่สิ่งที่กลัวก็คือ side effect เพราะว่าก็ได้ยินข่าวลือมากมายว่าจะมี side effect เยอะมาก นะคะ ว่าอาจจะเป็นนู่นนี่นั่น มี มีเพื่อนหลายคนก็ไม่สบายตื่นเช้ามาในตอนเช้านะคะ แล้วก็ เอ่อ เจ็บแขน ไอ้นั้นเป็นนั้นธรรมดาอยู่แล้ว แล้วก็แต่ แต่ก็มีไข้ในวันรุ่งขึ้น แล้วก็พักผ่อนวันนึงก็หายนะคะ แต่ว่าตัวเกดเองนี่เกดก็ยังไม่แน่ใจว่าความแข็งแรงหรือว่าภูมิต้านทานของร่างกายของเราจะแค่ไหน ยังไงเดี๋ยวเกดจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันแล้วกันนะคะ ว่าผลของการฉีดแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ก็ จะส่วนใหญ่คือเป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ ว่าหลังจากที่ฉีดเนี่ย ไม่ว่าจะฉีดฟลูหรือว่าฉีดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เอ่อ เป็นวัคซีนทั่วไปเนี่ย เกดก็จะบริหารเบาๆ เหมือนกับว่าให้มันไม่ ไม่มาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เอ่ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ประคบเย็นนะคะก็ก็บริหารเบาๆ เอ่อแต่ก็อย่างที่บอกว่ากลัวกลัว side effect ก็เลยหยุดการไปเลยสามวัน <laughs> หาเรื่องเบี้ยวด้วย anyway ก็นั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะยังไงแล้วเกดก็จะเล่าให้ฟังนะคะวันนี้มาค่อนข้างปลอดโปร่งมากอ่าเดี๋ยวย้อนมานิดนึงมาก็ค่อนข้างปลอดโปร่งมากเลยเกดนัดสองโมงสี่สิบก็เข้าไลน์มาตรงเวลาเป๊ะสองโมงสี่สิบนิดๆก็ได้ฉีดเลยนะคะแล้วก็ออกมารอเอ่อตรงเนี้ยสิบห้านาทีนะคะเสร็จแล้วก็ออกเลยเร็วมากค่ะใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยรอสิบห้านาทีฉีดตรงนั้นก็ยี่สิบนาที เสร็จเรียบร้อยค่ะก็อยากจะ ขอให้เพื่อนๆนะคะที่ยังแบบลังเลใจว่าฉีดดีไม่ฉีดดีเนาะคนอื่นก็ฉีดกันหมดแล้วเราไม่ต้องฉีดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าคนที่มีโอกาสฉีดเกดก็อยากจะให้ฉีดนะคะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเพียงป้องกันตัวเราเองเท่านั้นนะคะมันก็ยังป้องกันคนรอบข้างด้วยแต่รู้สึกหน่วงๆนิดนึงนะคะเนี่ยหน่วงๆรู้สึกหน่วงๆนิดนึง เออมันไม่ได้ป้องกันอย่างที่บอกไม่ได้ป้องกันตัวเองอย่างเดียวป้องกันคนรอบข้างและจริงๆมันก็ป้องกันทั่วโลกด้วยถ้าเกิดคนติดเชื้อน้อยลงอะไรลงทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นโลกเราก็จะดีขึ้นด้วยส่วนรวมก็จะดีขึ้น นะคะก็ ลองลองลองเอ่อยังไงคะ make appointment แล้วก็มาฉีดกันถ้าทุกคนฉีดกันผลตรวจโควิดหรืออะไรนี่ลดลงทุกสิ่งทุกอย่างก็อยากจะให้กลับมา เอ่อเหมือนเดิมในในเร็ววันนะคะ แต่คนที่ฉีดแล้วก็อย่าเพิ่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประมาทว่าโอ๊ยฉันฉีดแล้วฉันสบายฉันเดินโอ้ไปไหนก็ได้อะไรยังนะคะ ยังคงต้องใส่หน้ากากอยู่นะคะหน้ากาก หน้ากากเจลล้างมือมีตลอดนี่มีเป็นขวดเริ่มเลย นะคะก็ยังต้องใช้อยู่ยังต้องล้างมือบ่อยๆยังต้องทำยังต้องทำตัวให้ปลอดภัยอยู่เหมือนเดิมนะคะยังยังไม่ประมาทและถึงแม้ว่าเกดที่ฉีดแล้วตอนนี้เนี่ยก็จะส่งผลก็อีกสองสัปดาห์นะคะกว่าจะทุกอย่างเรามีภูมิคุ้มกันนู่นนี่นั่นซึ่งอมาโรนาเอ่อไฟเซอร์ที่เกดรับเนี่ยรู้สึกว่าจะ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังมีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราสามารถติดโรคได้ฉะนั้นเนี่ย เราก็อาจจะเป็นอี ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ได้อ่าเป็นสุดท้ายแล้วที่เกดจะต้องรอเขาหันมายิ้มว่าทำอะไรในรถ ก็นะคะอ่าเนี่ยเกดก็เป็นคันนี้ก็เกือบจะสิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวเขาก็คงจะมาบอก ก็ระหว่างที่รอก็คุยให้เพื่อนๆฟังไปด้วยนะคะก็เอ่อสองอาทิตย์ทุกอย่างถึงจะถึงจะเราถึงจะมีภูมิคุ้มกันแต่ยังมีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ที่เรายังสามารถติดได้อีก เราอาจจะติดได้โดยที่อาการอาจจะน้อยลงอาจจะไม่ถึงกับเสียชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะยังไงก็ตามรณรงค์ให้ฉีดกันนะคะวัคซีน นัดเลยค่ะ make appointment เลยแต่สำหรับคนที่เขาคิดว่าเขาไม่ได้ออกไปไหนเขายังดูแลรักษาตัวเองดีๆเขาก็อาจจะมีการป้องกันตัวเองแต่อยากให้ฉีดกันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เราจะเล่าอาการให้ฟังนะคะว่าต่อจากนั้นจะเป็นยังไงโชว์ สาย